Hello สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ วันนี้มีลิปสติกรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Lancome มาให้ดูกันค่ะ เป็นรุ่น L'absolu rouge intimatte ลิปสติกเนื้อ matte ที่ดูละมุนละไมแบบ berry soft สามารถเบลอ blend ที่ขอบปากได้สวยงามมากๆ มีทั้งหมด สิบสี่ เฉดสีด้วยกันนะคะ packaging เป็นปลอกสีทองหรูหราประดับตาสัญลักษณ์รูปดอกกุหลาบ Lancome มีสารสกัดต่างๆ ที่ช่วยบำรุงริมฝีปากด้วย นี่คือสวอชทั้งหมดของ สิบสี่ เฉดสีนะคะ พูดเลยค่ะว่าแต่ละสีเนี่ยสวยมาก ไอเลยเลือกสีสีที่สวยที่สุดที่ไอชอบที่สุดมาสวอชให้ดูกันค่ะ สีแรกคือสี สองเจ็ดหก Timeless Appeal สีนี้เนี่ยเป็นสีนูดอมชมพูที่สวยมาก ทาสีเดียวแล้วคือเลิศเลยนะคะ เทคนิคของไอก็คือเอานิ้วเนี่ยมา blend blend ตรงขอบปากเลยค่ะ แล้วก็สีนี้ หนึ่งหกเก้า Love Rendezvous เป็นสีนูดอมส้ม ซึ่งถูกใจไอมากที่สุด เป็นสีที่เป็น signature ของไอเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นสีส้มที่สวยมากไม่ป่วยเกิน และก็สี หนึ่งเก้าหก Leisure First เป็นสีแดงตุ่นๆ ที่กำลังฮิตมากในยุคนี้ค่ะ ให้ความรู้สึกตุ่นๆ นัวๆ มีความเกาหลีนิดๆ และสีนี้ หนึ่งสามศูนย์ Not Flirting เป็นสีที่แจ่มจะแดมแจ่มวาวมากๆ ซึ่งทาที่ปากแล้วเนี่ย โอ้โห พูดเลยค่ะว่าแดงแจ่มเด้งสุดๆไปเลย ก็พูดเลยว่าเนื้อสัมผัสได้มีความละมุนละไมมาก เป็นเนื้อ matte ที่ไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็สามารถ blend blend ขอบปากได้แบบอื้อหือแบบเบลอสวยงามมาก เนื้อดี สีสวย packaging เลิศไอให้ไปเลย สิบเต็มสิบค่ะ และในส่วนของราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำของใหม่เพียงเท่านี้ค่ะพาดี้รายงาน